สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการสักคิ้วสักปากผู้ชายค่ะ ว่าทรงคิ้วผู้ชายเป็นแบบไหนและลงสีประมาณไหนดี ช่างพัดต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าช่างพัดไม่ได้เก่งเรื่องทรงคิ้วผู้ชาย เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำนานๆทำที แต่ก็มีมาเรื่อยๆค่ะ แต่ช่างพัดก็มั่นใจว่าช่างพัดทำได้ทำออกมาได้ดี สวยไม่แพ้ทรงคิ้วผู้หญิงค่ะ เพราะทรงคิ้วผู้ชายง่ายกว่าทรงคิ้วผู้หญิงเยอะไม่มีจุดเว้า ไม่มีจุดโก่ง ไม่มีหางเรียว นึกทรงไหนไม่ออกก็ทรงมีดอิโต้ปังตอเลยค่ะ <laughs> ขำๆพูดเล่นนะคะ ในปัจจุบันนี้ผู้ชายสักคิ้วเป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายแท้ชายเทียมเขาก็สักกันค่ะ เพราะว่ามันช่วยเสริมบุคลิกให้ท่านชายดูดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นสักคิ้ว สักไรผม สักปากชมพู เป็นเรื่องปกติแล้วนะคะ สักคิ้วผู้ชายก็ต้องสักแบบลายเส้นเน้นความเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ ถ้าท่านใดสนใจสักคิ้วผู้ชายทักช่างพัดมาได้เลยนะคะ ราคาเบาๆเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เติมสีรอบสอง หนึ่งพัน บาทภายใน สาม เดือนค่ะ ถ้าหลัง สาม เดือนแล้วจะคิดราคาเติมสีในรอบปีค่ะ งานคิ้วผ่านไปก็มาดูการสักปากชมพูของผู้ชายกันนะคะ ปากก่อนสักก็จะมีความดำคล้ำเป็นฝ้าดำตรงขอบปากบนค่ะ สักปากผู้ชายก็จะเน้นความเป็นธรรมชาติเช่นกันค่ะ ขอให้ปากหายคล้ำหายดำ มีสีระเรื่อ คือไม่แดงไม่เข้มไม่แป๊ดเหมือนผู้หญิงค่ะ ปากลูกค้าท่านนี้หลังลอกหมดแล้ว ห้า วันแรกคือสีกำลังดีค่ะ แต่ผ่านไปอีก สี่ถึงห้า วันปากมีความคล้ำนิดหน่อย ต้องรออีกประมาณ สาม อาทิตย์ความคล้ำจะจางหาย สีปากจะสว่างใสขึ้นเองค่ะ ปากคล้ำหลังสักจะเป็นเฉพาะบางคนเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นทุกคนค่ะ ถ้าสนใจสักคิ้วสวย สักปากชมพู สักขอบตา inner eyeliner ลบคิ้วพังล้างคิ้วปลิง ทักช่างพัดมานะคะ ที่ตลาดบางจาก ซอยสุขุมวิท เก้าสิบห้า ค่ะ หรือโทร ศูนย์หกห้า สี่เก้าหนึ่ง เก้าหกเก้าเก้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ